วันนี้เราก็พามาดูที่แปลงสวยๆ ในทำเลย่านคลองสี่วานะฮะ เป็นที่ดินที่มีศักยภาพพิเศษ ใช้งานได้หลากหลาย สี่ศักยภาพพิเศษครับสำหรับที่ดินแปลงนี้ อันดับแรกคือทำเลนะครับ ตัวนี้อยู่ใกล้ถนนเศรษฐกิจ อยู่ใกล้คลองสี่วา ด้านขวาก็อยู่ใกล้กับซอยบาหลี ซึ่งจะไปเชื่อมต่อกับทาง พระรามสองนะครับ อันดับที่สองนะฮะ รถก็มาอีกรอบนึง มาอีกคันหนึ่งด้วย เอามาให้หมดเลย อันดับที่สองนะครับ คือตัวที่ดินเนี่ยถมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เห็นป่าขึ้นเล็กๆน้อยๆนี่ไม่ต้องตกใจนะครับ ที่เราถมเรียบร้อยนะครับ อันดับที่สาม ราคา ราคาตัวนี้ถูกกว่าตลาดนะครับ เราขายเพียงไร่ละ ห้าล้านบาท แถวนี้ขาย หกล้าน เจ็ดล้าน แปดล้าน เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ท่านสามารถที่จะซื้อไปทำกำไร ซื้อไปทำโกดัง โรงงาน ซื้อไปทำทาวน์โฮม ซื้อไปทำหอพักนะครับ มาดูภาพกว้างๆ ที่ดินของเราจะหน้ากว้างอยู่ ยี่สิบห้า เมตรนะครับ ด้านซ้ายจะติดกับร้านค้า ด้านขวานี่เราจะติดกับถนนด้านข้าง นะครับ ของที่แปลงข้างๆนะฮะ อยู่ประมาณนี้ เลยเสาไฟมานิดนึงนะครับ แล้วก็ไฟฟ้าสามเฟส น้ำประปานะครับ การระบายน้ำนะครับ ก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี้เพียงไร่ละห้าล้านนะครับ ถูกกว่าตลาดคุณซื้อปุ๊บคุณก็ได้กำไรปั๊บเลย สำหรับท่านที่กำลังหาที่ดิน สวยๆนะครับ ไว้สำหรับทำ โรงงาน เอาไว้สำหรับทำโกดังสินค้า ไว้สำหรับทำหอพัก หรือแม้กระทั่งไว้สำหรับทำทาวน์โฮมโปรเจกต์ ไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับ ติดต่อเราเข้ามานะครับ หากสนใจก็สามารถที่จะติดต่อในเบอร์แล้วก็คอนแทคด้านล่างนี้ได้ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ